คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับเกม Cookie Run Kingdom นะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ สดๆร้อนๆเพื่อนๆเขามีอัปเดต patch ใหม่นะครับ ซึ่ง patch ล่าสุดนี้ต้องบอกว่าเป็น patch ที่ใหญ่พอสมควรครับ สิ่งที่อัปเดตหลักๆนะครับ ในรอบนี้เนี่ยก็คือ skin คุกกี้นั่นเองครับ กดดู skin นะครับ ได้จากตรงนี้เลยนะคุกกี้ของฉันนะครับ แล้วก็หน้าต่าง skin ตรงนี้ครับสำหรับ skin ที่มีในเกมปัจจุบันนะครับ มีอยู่เท่านี้นะ และในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะต้องอัปเดตเพิ่มเติมมาอย่างแน่นอนครับ และ skin ของเกม Cookie Run นี้นะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงามนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันยังมีความสามารถติดมาด้วยครับ แต่ว่าความสามารถเนี่ยมันไม่ได้ติดอยู่ที่ชุด costume หรือว่า skin นะครับ มันจะอยู่ตรงความสัมพันธ์ skin ตรงนี้ครับ พอเรากดเข้ามาดูนะครับ รู้สึกคุ้นๆไหมเพื่อนๆ มันก็จะเหมือนกับความสัมพันธ์ของตัวละครเลยนะ เราก็สามารถกดมาดูได้นะครับว่าแต่ละเซตเนี่ยต้องการ skin คุกกี้ตัวไหนบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถรวบรวมได้ครบนะครับ ก็จะสามารถได้ buff stat นะครับ เพิ่มเติมให้กับคุกกี้ทุกตัวใน ไอ ดี ของเราได้ด้วยนะ ถ้าเกิดมีครบเนี่ยก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะ นอกจากคอนเทนต์ skin ใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับ มันก็ยังมีนี่ด้วยเพื่อนๆ นั่นก็คือคุกกี้ตัวใหม่นะครับ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยจะเป็นน้องนี่เลยครับ คุกกี้รสพายฟักทองนะครับ โอ้โห ดูน้องน่ารักมากนะ ก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบนะครับกับ แอล โอ แอล นะ น่าจะเหมือนกับแอนนี่หรือเปล่า <laughs> ถือตุ๊กตากระต่ายอยู่ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดองเพชรมาเยอะๆนะ ผมบอกเลยว่าเปิดตัวนี้เนี่ยดูน่าจะมีอนาคตนะครับสำหรับความสามารถเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนช่วงท้ายแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนละกัน Kingdom Arena ครับ อันดับนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองมาดูอันดับต้นๆของเซิร์ฟเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเริ่มเห็นนะครับ คนที่หยิบคุกกี้รสพายฟักทองนะครับ ใส่เข้าทีมก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะ ที่สำคัญ สี่ ดาว ห้า ดาวเกือบหมดแล้วด้วยครับ ดู พวกระดับ top ๆนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้ามันขึ้นมาอยู่หน้าแรกได้แบบนี้นะครับ ตัวนี้นี่อนาคตไกลแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดคุกกี้ตัวใหม่กันครับ งบคุกกี้ที่ผมจะเปิดเนี่ย ผมจะให้ไม่เกิน หนึ่งแสน เพชรนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใน หนึ่งแสน เพชรนี้นะครับ ผมจะเปิดได้กี่ดาวนะ กับคุกกี้รสพายฟักทองนะครับ ก็นี่เลยครับ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้มันจะเป็นหน้าต่าง skin นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาสุ่ม skin เล่นให้เพื่อนๆดูสองรอบแล้วกัน ว่าตอนสุ่มมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็คุกกี้รสพายฟักทองนะครับสำหรับอัตราการออกเนี่ยก็จะเหมือนเดิมครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะ อ๋อ นอกจากนี้นะครับ รอบนี้เนี่ยมันมีเพิ่ม epic ใหม่มาด้วยนะครับ หมอนปักเข็มของยอดดีไซเนอร์นะครับ รู้สึกว่าสมบัติอันนี้เนี่ยน่าจะเอามา support กับคุกกี้รสพายฟักทองโดยเฉพาะเลยนะสำหรับ skin เนี่ยจริงๆมันสามารถเอาแต้ม mileage ตรงนี้นะครับมาแลกได้ด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ลองไปแลกดูกันได้นะ โอเคมาครับ เดี๋ยวผมสุ่มสองครั้งแล้วกันนะสำหรับ skin ไปเลย โอ้โหบอกเลย Cookie Run Kingdom เนี่ยเป็นเกมที่ทำตอนเปิดกาชาดีมากนะครับ ผมชอบมากเลยอันนี้ โหดูน้องน่ารักมาก กรรไกรดูแบบ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบไหนคือดีนะครับ ได้ไหมอันนี้ ดูสิ โอเค คุกกี้อะไรเนี่ย กึ่งสุกกึ่งดิบ คุกกี้รสสตรอเบอรี่นะครับ น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมว่า เดี๋ยวขอดูอัตรานิดนึงแล้วกัน โอเค epic นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ rare สามสิบ แล้วก็ common หกสิบเอ็ด ครับ มา เฮ้ย นี่ครับ เสื้อสีทอง เสื้อสีทอง ผมว่าอันนี้น่าจะได้สีทองนะ นี่ไง โอเคครับมาแล้ว เฮ้ย สีลุง สีลุง อันนี้ลุง อันนี้ลุง ลุงแน่นอน ลุงแน่นอน ตัวอะไร ตัวอะไร โอ้โห นี่ครับ สีลุงเป็นแบบนี้นะ บอกเลยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันครับ มา สาม สอง หนึ่ง ไป เฮ้ย มีฉากด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย โอเค โอเคครับ อัศวินแดงฝ่าความมืดคุกกี้รสมาแลนนะครับ โอ้โห อย่างเท่ครับมาแลน สำหรับมาแลนเนี่ย ตอนนี้ผมก็ใช้เล่นอยู่นะ เล่นทีมสายตีเร็วอยู่ครับตอนนี้ โอ้โห ได้ใช้เลยครับอันนี้ ก็มาสุ่มคุกกี้กันต่อเลยดีกว่าครับ รู้สึกว่าดวงกำลังมานะตอนนี้มา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้โห อันนี้ก็ไปเลยครับ รอบแรกอันนี้เกลือครับ โอเค ได้น้องมาหนึ่งเศษนะ ก็ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันครับ เพราะว่าวันนี้เปิดเยอะ โอเค มาแล้วครับ มาแล้วครับ หลุดเลนหรือเปล่า หลุดเลนหรือเปล่า โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัว pick up เฮ้ย สองตัว กดไปครับ มา คุกกี้รสพายฟักทอง เอาหน่อย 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 โอเค น้องกล้าหาญ สตรอเบอรี่ มาแล้วตัวแรก พายฟักทอง พายฟักทอง โอ้โห แวมไพร์ครับ เหลืออีกตัว เหลืออีกตัว อะไรครับ เรายังเหลืออีกตัว อันนี้แหละ ได้ไหม
あなたなら
โอเค
私のお願いを聞いてくれるわよね。
เรียบร้อยครับ
ピッピ、ずっと一緒よ。
ปีปี <laughs> ภาษาไทยนี่ปุ้มปุ้ยมันได้อยู่นะเสียงมันคล้องจองอยู่ โอเคตัวแรกมาแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นสาย summon นะ ถ้าดูจากทรงแบบนี้แล้วนะครับมาก็ไปกันต่อเลยครับ โอ้โหสามเกอร์แบบนี้ก็ skip ไปเลยนะให้ไว ไปต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว double สามเกลอ มาหน่อยน้องฟักทอง โอ้โหเดี๋ยว ถ้าเกิดกดอีกทีไม่ได้เนี่ยผมว่าผมต้องไปกดอันอื่นสลับแล้วนะมา โอเคครับ ผมว่าเรา <laughs> สลับนิดนึงนะเพื่อนๆมาสุ่มสมบัติครับ ใช้สูตรเดิมนะ โอเคไปเลยฮึบ โอเคสองตัว ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ ไปครับ โอเค มาแล้วมาแล้ว โอ้โหมาช้าไม่เป็นไรครับอย่าหลุดเลทพอได้โปรด น้องฟักทอง กดไปครับมา ได้ไหมได้ไหมโหตัวแรกเลยตัวแรกเลย มาที โอเค ตัวที่สองครับ โอ้โหน่ารักมากน้องปุ้มปุ้ยน้องปุ้มปุ้ย ใช่ปุ้มปุ้ยเปล่าหรือปุกปุย ต้องอย่าหยุดครับฮึบ สองตัวครับสองตัวสองตัวมีลุ้น ได้ไหม ไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับไปต่อครับ สองตัวอีกแล้ว มาที่เถอะได้โปรดเถอะโอเค เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ย อ๋อตกใจโหตกใจ <laughs> เดี๋ยวเอาจริง ผมเบอร์อะไรเนี่ยโอเค ไปต่อครับ เออ มาแล้วพระราชา ขอสองเลยขอสองโอ้โหเปิดไปสี่ทีมาหนึ่งทีนะครับตอนนี้ ตัวเดียวด้วยอย่าลุนเลเลยได้โปรดมา ได้ไหมได้ไหมได้ไหม หรือถ้าใจดีเนี่ยขอข้ามข้ามขั้นเลยก็ได้นะครับ <laughs> เอาสูงก็ epic ก็ได้นะอันนั้นผมก็โอเคครับ อะโวคาโดนะครับ ตัวที่ห้าครับคุกกี้โรนินจาโอ้โหเอาจริงรอบนี้นี่ <laughs> คุ้มจัดมา พายฟักทอง เฮ้ย โอเค บอกเลยครับอันนี้ โอ้โห คุ้มกว่าพายฟักทองเยอะนะ นางฟ้าทะเลครับ ขาดอีกเพียงสามเศษเพื่อนๆ ไปต่อเลยครับแบบนี้ โอเค บอกแล้วตอนนี้ส่งมาครับ ส่งมา ส่งมานี่ห้ามหยุดนะครับ เกมคุกกี้เนี่ย ต้องแบบ มันต้องจัดแบบต่อเนื่องนะ กดไปครับ เออ บอกแล้ว ถ้าไม่ใช่พายฟักทองเนี่ย ขอข้ามขั้นไปเลยนะครับ เป็น Legendary หรือว่า Ancient ก็ได้นะ โอเค น้องกล้าหาญนะครับ อันนี้แหละ มาที โอเค เฮ้ย เอาจริงเพื่อนๆวันนี้ถือว่าโอเคมากเลย <laughs> เปิดถึงตรงนี้ผมว่าผม ผมฟินอยู่นะ ฟินอยู่ครับ มา โอ้โห ใช้ได้เลยครับ ตัวที่สามนะของน้อง ไปต่อครับ ฮึบ เฮ้ย ตัวเดียว ตัวเดียวได้ไหมอะ โอ้โห ตัวเดียวไม่ได้ โอ้โห แต่ว่าเศษนี้มาเยอะมากนะครับ เจ็ดเศษนะ ไป เดี๋ยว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  ตัวเดียวอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวทำไมมัน ตัวเดียวเยอะ เออ แต่มีสามเศษติดมานะครับ ได้อยู่ได้อยู่ มา ตอนนี้ผมว่าก็น่าจะครึ่งทางแล้วนะ เหลือ สองแสนสอง แล้วครับเพชร ได้ไหมได้ไหม มาหน่อย โอ้โห สามเกลอ เป็นอะไรที่แบบไม่อยากเห็นที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้สามเกลอเนี่ยมันการันตีนะว่าเรายังไงก็ไม่ได้นะครับ ได้ไหม โห นี่กล้าหาญมาบ่อยจัง โอ้โห อันนี้เกลือ เกลือจริง อันนี้เกลือจริง เออ โอเคครับ โอ้โห เมื่อกี้กดไปกี่ทีติดไม่รู้อะ <laughs> รู้แต่ว่าเยอะมากนะเมื่อกี้ กว่าจะออกนะครับ มา โอเค ตัวเดียวด้วย กดไปครับ ไม่เป็นไรครับ บอกแล้ว ออกน้อยไม่เป็นไร อย่าหลุดเลทพอนะครับ น้องแครอท แบล็คเบอรี่ ยังไม่ใช่ครับ ยังไม่ใช่ตัวนี้ อะโวคาโดนะ เฮ้ย วันนี้เราเจอหน้ากันบ่อยนะนาย มา พายฟักทอง โอ้ย โห วันนี้ดีจริง ตัวที่สี่ครับ ไม่หลุดเลเลย เอาจริงนี่มัน <laughs> ผมพูดเหมือนทักอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอาจริงไม่ควรพูดนะครับ ไม่ควรพูด ควรเปิดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยพูดทีเดียวนะ สองตัวมีลุ้น สองตัวมีลุ้น อือหือ เอาจริงวันนี้สองตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ ไม่มาเลยอะ สองตัว มา มาให้ดูหน่อย มาให้ดูหน่อย ให้เพื่อนๆเขาเห็นหน่อยว่ามัน โอ้โหจะให้เห็นหน่อยนะครับว่ามันมีโอกาสได้นะมา ตัวเดียว โอ้โหเดี๋ยวเกลือจัดสามทีติด ถ้าเกิดครั้งนี้ไม่ได้เนี่ยผมว่าผมต้องขั้นแล้วเพื่อนๆต้องขั้นแล้วครับเออ โอเค มาแล้วมาแล้ว บอกแล้วว่าสี่ทีห้าทีมาทีนะไปครับ ไม่เป็นไรมาช้าไม่เป็นไร อย่าหลุดเลทพอได้โปรด คุกกี้เดวิล ตัวนี้แหละ พายฟักทองพายฟักทอง โอ้โห หลุดมาแล้วครับ dark choco นะ ผมว่าผมขั้นหน่อยเพื่อนๆ <laughs> ไม่ไหวครับไม่ไหวนะเอาเป็นสุ่ม skin ดีกว่าผมว่ามา ต้องเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหใช้เยอะมากนะครับวันนี้ หกร้อยแล้วกันหกร้อย โอเคครับมาโอ้โหดูใช้หมื่นห้านะครับเยอะมากนะ แต่ขอขั้นหน่อยแล้วกันเปลี่ยนบรรยากาศครับมา โอ้โหอันนี้ไม่ได้นี่น่าจะเกลือ ชุดไม่เป็นสีทองครับ เฮ้ยได้ไหมฮะ ไม่ได้นะไม่ได้ผมว่าไม่ได้มา ต้องดูเชือกครับ เอ้ยสีทองอันนี้สีทองโอเค ไปครับช่วงเวลาใบไม้ร่วงโรยคุกกี้รสสมุนไพรนะครับเออน้องสมุนไพรนะเป็นแบบ เออเขาเรียกว่าอะไร autumn นะครับเป็นเซต autumn นะเออเดี๋ยวผมค่อยมาเปิดขั้นใหม่ดีกว่าเปิดนี้ต่อนะครับ โอ้โหได้ไปเนี่ย กหาร โอเค โอ้โหสามเกลอ มา เออ โอเคครับมาแล้วมาแล้ว โอ้โหขอหน่อยขอหน่อย อือหือตัวเดียวด้วยครับ มาสามสองหนึ่งไป ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม โอเคน้องแครอทนะครับ คุกกี้พ่อมด นักแปลธาตุ น้องนินจานะครับน้องนินจาเอาจริงชื่อเหมือนแมวที่บ้านผมเลย <laughs> มา ได้ไหมอันนี้แหละ ข้าม epic ไปเลยก็ได้ข้าม epic ไปเลยก็ได้ โอ้โหมินช็อกโก้ครับแต่ก็ต้องบอกว่าก็ยังดีนะเพราะว่าคุกกี้มินช็อกโก้เนี่ยจริงๆผมก็ใช้ทีมหลักเพื่อนๆแล้วก็ <laughs> ยังไม่เต็มนะครับอันนี้ สามเกอร์วันนี้ก็มาบ่อยจริง เฮ้ยผมกด skip แล้วอะได้ป่าวะเนี่ย โอ้โหโดนต้ม หินเห็ดพิษครับเรียบร้อยนะน่าจะเหลืออีกประมาณหกรอบนะครับเพื่อนๆมาสาม สอง หนึ่งไป มาทีมาทีโหเอาจริงวันนี้คือมาน้อยมากอะ มาน้อยมากนะแต่แบบคือมันหลุด rate น้อยครับแล้วก็ได้ legendary มาตัวหนึ่งนะ <laughs> มา คือเกลือไหมก็บอกว่าเกลือไม่ได้นะครับแต่แบบมันมาน้อยอะมาอีกน้อย โอ้โหแม่มดวันนี้เป็นอะไรทำไมดูหน้าตาดูเคร่งเครียด โอ้โหเดี๋ยวเศษก็ไม่มาเลยครับมา โอ้โหไอ้สามเกอ ผมว่าไม่ใช่ละ ต้องขั้นครับต้องขั้น โอเคสองอันแบบนี้ได้ครับแล้วก็อันนี้หนึ่งที โอ้โหอันนี้เสื้อกาก <laughs> เริ่มรู้แล้วนะเสื้อกากครับดูโอ้โหหน้าช่างนี่บึ้งตึง หน้าช่างบึ้งตึง ไม่รอดแน่นอนแบบนี้ โอเคครับ เรียบร้อย เฮ้ยมันเอามาคู่กับไอ้นี่เลยนะตัวเมื่อกี้ที่เราได้มา คุกกี้สมุนไพรนะครับเซ็ตใบไม้ร่วงนะเกลือแบบนี้เปิดต่อดีไหมเนี่ยเอาสมบัติอีกทีแล้วกันล้างล้างล้างซวยก่อนล้างซวย มาหน่อยมาหน่อยอันใหม่ก็ได้ โอเคเรียบร้อยครับได้มาแล้วลุย เออ โอเคครับโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้แล้วที่เหลือมา กี่ตัวกี่ตัวสองไปเลยเออสองตัว สามสองหนึ่งแล้วกดไปครับ ได้โปรดได้โปรด มาทีพายพายฟักทอง ผมบอกเลยตอนนี้เนี่ยผมกำลังแบบเอามือนี่กุมไว้ครับ <laughs> กุมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะอธิษฐานนะอธิษฐาน พายฟักทองพายฟักทอง ได้ไหม โอ้โหสาวเจ้าป่า ไม่เป็นไรเหลืออีกตัวครับเหลืออีกตัว เออเศษน้องสามเศษ โอเคอีกสองเศษ และ และ โอ้โหรสชาเอมครับโอ้โหบอกเลยช่วงหลังนี้ <laughs> ไม่ไหว เหลืออีกครั้งเดียวนะครับหมดแล้วนะเพื่อนๆครั้งสุดท้ายครับได้โปรดได้โปรด โหมาเลยเดี๋ยวผม กดอีก โอเค ครั้งสุดท้ายครับสามสองหนึ่งฮึบ โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยจ้าโอ้โหจริง คือพูดตรงอยากสุ่ม skin อีกทีอะ <laughs> เดี๋ยวผมสุ่มอีกสักทีแล้วกันนะ โอเคครับสามร้อย สามร้อย เจ็ดพันห้าร้อยนะครับแพงมาก มา ฮึบ โอ้โหอันนี้เกลืออีกแล้ว หน้าตาดูบึ้งตึง อย่าซ้ำพอครับอย่าซ้ำพอตัวไร โอเค <laughs> อบเกินเวลานะครับคุกกี้รสแพนเค้กนะโอเคไหนเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าได้อะไรมาเท่าไหร่นะครับ เอ้ย
もう引き下がれません。
เดี๋ยวคุกกี้นางฟ้าทะเลกลายเป็นครบเฉยเลยครับ เฮ้ยครบได้ไงอ่ะ โอเคสามดาวแล้ว เฮ้ยผมไม่ได้สังเกตเลยนะว่ามันมีหลุดมาเพิ่มด้วยนะครับอันนี้เพราะตอนแรกที่เราเปิดกันเนี่ยยังขาดอยู่สามเศษนะ
一度だけでもあの方に触れられたなら。
โอเค แล้วก็เออดู skin หน่อยแล้วกันนี่ ใส่เลยได้ไหมอ๋อนี่ใส่ได้นะครับกดใส่ไปเลย มีตัวไหนอีกน้องแพนเค้กนะครับ คุกกี้โคลเวอร์ สมุนไพรแล้วก็โอ้โหนี่ epic นะครับอย่างเท่เลยอันนี้หนึ่งตัวได้มาด้วย ก็ยังไม่มีครบเซตนะครับ มีเซตตั้งแคมป์สามนะแล้วก็งานเต้นรำฮาโลวีนสองนะครับปัจจุบันนะ โอเคแล้วก็มาถึงไคลแม็กของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุกกี้พายฟักทองของเราเนี่ย
綺麗なお洋服を
จะได้ถึงขั้นไหนนะมา
いっぱい集めたいわ。
หนึ่งร้อยเศษนะครับ น่าจะได้สามดาวนะใช่ไหม
一緒なら怖くないわ。
สามสิบนี่สามดาวจริงด้วย เสียงญี่ปุ่นก็น่ารักนะแต่ผมคิดว่า ฟังเกาหลีมานานนะผมรู้สึกเกาหลีมันเข้ากว่าไงก็ไม่รู้นะสำหรับเกมคุกกี้นะ
お祝いにもっと素敵なお洋服を用意しなくちゃ。
โอเค น้องพายฟักทองนะครับ เรียบร้อยนะครับ หนึ่งแสนเพชรนะครับสรุปได้มาสามดาวเพื่อนๆนะครับสำหรับความสามารถนะครับปุ้มปุ้ยช่วยด้วยปุ้มปุ้ยเพื่อนของคุกกี้รสพายฟักทองจะขยายขนาดใหญ่ขึ้นนะครับนี่ไงบอกแล้วเหมือนน้องแอนนี่นะครับและสร้างความเสียหายให้บริเวณโดยรอบปุ้มปุ้ยตัวใหญ่ยักษ์จะโจมตีแบบปกติด้วยการโจมตีสูงสุดสามตัวในระยะประชิดระยะเวลาหนึ่งและจะมอบ debuff ลดการฟื้นฟูที่ไม่ทับซ้อนให้ศัตรูนอกจากนี้ขณะที่ปุ้มปุ้ยยังคงมีชีวิตจะช่วยเพิ่มความเร็วโจมตีให้แก่สิ่งที่ถูกเรียกออกมาทั้งหมดอ๋ออันนี้จะเป็นทีม summon เลยนะเพื่อนๆในขณะที่ปุ้มปุ้ยทำการฟาดเพื่อโจมตีจะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์รบกวนการใช้ skill ได้มากยิ่งขึ้นและ cool time การใช้ skill ครั้งแรกของคุกกี้รสพายฟักทองจะลดลงเพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วและปุ้มปุ้ยจะสามารถต้านทานเอฟเฟกต์รบกวนสถานะบางชนิดได้ด้วย ก็สำหรับปุ้มปุ้ยนะครับจะโจมตี สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะพลังป้องกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับพลังชีวิต สามร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหอันนี้เยอะมากเลยนะลดการฟื้นฟู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นานสามวิครับผมว่าอันเนี้ยเอามาเคาน์เตอร์ตัวสาย heal โดยเฉพาะเลยนะแล้วก็ความเสียหายเมื่อปุ้มปุ้ยฟาดโจมตีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วโจมตี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่ปุ้มปุ้ยมีชีวิตอยู่ด้วยนะครับโอเคบอกเลยโหดแน่นอนนะครับอันนี้ เราไปเช็คกันมาแล้วนะผมว่าผมเอาลงด่านให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่านะ นี่เราต้องลองกับของจริงครับ เอาเอ่อทีมใกล้ๆกันแล้วกันโอ้โหเอาจริงค่าพลังเขาก็เยอะนะ แต่เป็นทีมนี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเอาโซนิกออกนะครับแล้วก็ ใช้เป็นนี่น้องพายฟักทองตัวใหม่นะครับ
上に乗せて。
ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะเพราะว่าเรายังไม่มีสมบัติ อันใหม่ของน้องด้วยนะครับแต่ว่าลองดูแล้วกัน น่าจะไหวอยู่นะ
私たちならきっとできるわ。そうでしょう。
เอาคุณหนึ่งพออยากดู skill นะครับนี่โอ้โหปุ้มปุ้ยตัวใหญ่นะครับ
ピッピが怒ったんだから。壊しちゃえ。
เข้ามาเสร็จแล้วก็ยกศัตรูเป็นหมูด้วยนะรอบหนึ่งนะครับอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะ
香りに用がいい。喉がカラカラなんだよ。
โอเคตีไปตีไป
海の力を。
ชนะไหม
全部壊しちゃえ。ピッピが怒ったんだから。
โอ้โหชนะหรือเปล่าเนี่ย
喉がカラカラなんだよ。
最高のクライマックス。
光の加護とともに。香りに用がいい。
海の力を。
ชนะไหมเนี่ย หนึ่งนาทีแล้ว พลังโจมตีคูณสอง
全部壊しちゃえ。
โอ้โหไม่น่าพอแฮะ
喉がカラカラなんだよ。
海の力を。
โอ้โหไม่น่าพอครับปุ้มปุ้ย โอเคครับโหเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริง <laughs> น้องโหดอยู่นะแต่ว่าตัวหลังของผมเนี่ยโดนแวมไพร์นะครับไล่เก็บไปทีละตัวเลยนะก็ผมว่าทีมของผมเนี่ย น่าจะไม่ค่อย support กับน้องนะครับ แต่ตัวน้องเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็โหดนะเพราะว่าจากที่ดู skill นะครับสามารถลากมาช่วยแทงก็ได้นะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมี ซี ซี นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยยกลอยขึ้นครั้งแรกที่โจมตีด้วยนะเดี๋ยวลองเช็คหน่อยเขาใช้ทีมอะไรกันส่วนมากเขาจะมา combo กับเอ่อตัวนางฟ้าทะเลนะครับ นางฟ้าทะเลทุกคนเลยนะดู โอ้โหคนนี้มี skin หมดแล้ว
このパンプキンドレスは私の一番のお気に入りなの。
โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の。